เพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมคุกกี้รันแบบเติมสนุกไม่สะดุดก็ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลิงก์เติมอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆคนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง Mix and Match นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ให้บินต่ำชิดพื้นนะครับ ไม่ต้องกดบินใดๆทั้งสิ้นนะ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดด2จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไปทางเยลลี่หมีนะครับ ไม่ต้องไปทางหมีลุงนะ อยู่ใต้ลูกไฟแล้วนะครับ กระโดด2จังหวะแบบช้านิดนึง พร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้แต้มเนี่ยมากน้อยนะครับ พยายามเก็บให้ได้เยอะๆนะ เลือดเหลือ1ไป0กระโดดยื้อ2จังหวะครับ skill ใกล้จบกดปุ่มสไลด์ค้างไว้นะครับ พอคุกกี้กระโดดแล้วเนี่ยกระโดดยื้อ2จังหวะนะครับ เก็บหลุมดำอันสุดท้ายแล้วนะครับ กระโดด2จังหวะ กระโดด1จังหวะเก็บปาร์ตี้หมีนะครับ เหมือนเดิมนะครับให้ไปทางเยลลี่นะไม่ต้องไปทางหมีลุงนะครับ